ผมถามอย่างหนึ่งสิ อืม อืมเขากับผมคงต้องเหมือนกันมากใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไปซีล็อกให้ดีดิ
ยังยังเลย
ต่างกัน
เดี๋ยวกลับมาใหม่
เหมือนกลางวันกับกลางคืน
เอากาแฟติดมือมาแจก
ยังไงครับ ผมเป็นกลางวันเขาเป็นกลางคืนหรือว่ากลางวันกลางคืน
คุณพูดแบบนี้มันไม่ถูกนะโทนี่
มา
อร่อยไหมลูก
ผมเป็นง่อยใช้หยัก
มันไม่ถูกเอาเลย
อย่างนั้นเหรอชอน เขายังโทรมา วางแผนไปสุดสัปดาห์วาเลนไทน์ที่เบอร์มิวด้ากับคุณอย่างเขาคงไม่เข้าใจคำว่าจบแล้วของคุณ
มันจบแล้ว สำหรับฉัน
อืม ผมไม่แน่ใจ คุณพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแต่ไม่ให้ผมเข้าไปจัดการ มันอาจจะยังไม่จบก็ได้
อย่าทำแบบนี้โทนี่
ถ้าผมมีแฟนเก่าแล้วยังโทรตามตอยายังมีแผนว่าจูจีกันเสาร์อาทิตย์สองคนอยู่แล้วก็คุณจะรู้สึกยังไง
ฉันคงไม่ชอบหรอก
เห็นไหม
แต่คงปล่อยให้คุณเป็นคนจัดการเอง
แล้วถ้าผมไม่จัดการ
นั่นมันปัญหาของคุณ เหมือนนี่มันปัญหาของฉัน
ตอบแบบนี้
มันอยู่ที่มือมันหิวหอมไม่กินไม่ได้
ผิดถนัด
ติดมือนะ
ปัญหาของเราต่างหาก
นี่นะ เด็กยักษ์
เราต้องคุยกันคิด
เด็กยักษ์
เอาอีกเปล่า กินป่ะ กินเหรอสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสิ
ให้ผมกู้ชีพได้เลยไหม
สวัสดีค่ะก่อน
ถ้ามีเรื่องรับรองลูก
สวัสดีค่ะก่อนสิ ขอบคุณค่ะ
ว่ามา ผมก็เคยเป็นเหมือนคุณกิฟส์คุณไม่เคยเหมือนผม
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะ
คุณต้องลากตัวคนร้าย